สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาส่องถึง คนรักเก่าของคุณนะคะมาดูซิว่าในช่วงระยะนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับท่านที่รักท่านที่รอนะมาดูซิว่าเขาจะกลับมาหรือเปล่าตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกันยายนเนี่ยนะคะเขาจะคิดถึงคุณเหมือนที่คุณคิดถึงเขาบ้างไหมนะคะจะมีความเป็นไปได้ไหมว่าเราจะได้กลับมา return เขาจะติดต่อมาไหมอะไรประมาณนี้นะคะเนาะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่นะคะก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะก็ชมเล่นๆขำๆไปนะคะแก้เหงาแก้เบื่อในกรณีที่เราอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนอะไรอย่างนี้นะคะก็ฟังขำๆคลายเครียดกันไปเนาะ หรือว่าเครียดหนักกว่าเดิมอันนี้ไม่แน่ใจนะคะ สำหรับราศีพฤษภนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด เมษายนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนั่นเองนะการแบ่งวันที่นะคะก็ตามแบบศาสตร์ตะวันตกเลยเพราะฉะนั้นวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะคะเนาะ อ่านะคะสามารถรับชมทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะแม่หมอแนะนำอ่าให้ชมควบคู่กันนะคะเพราะในบางครั้งเนี่ยไพ่ก็จะมาตรงกับลัคนาแล้วก็ในบางครั้งไพ่ก็จะมาตรงกับราศีนั่นเองนะแล้วแต่บางช่วงบางตอนเนาะบางเดือนด้วยนะคะ สำหรับไพ่หลักของเขานะคะความคิดความรู้สึกของเขาตอนนี้เขาเหมือนกับว่าคิดถึงสิ่งที่เป็นอดีตสิ่งที่เคยผ่านมาแล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเสียดายเวลาด้วยนะคะ เอ่อ เขารู้สึกว่าเขาถูกคุณหลอก คุณไม่ได้จริงใจกับเขา เป็นในเรื่องของความหลอกลวง ทำดีต่อหน้าแต่ลับหลังเนี่ยอีกอย่างหนึ่ง เหมือนจะดูดีเหมือนจะ อะไรแต่มันไม่ใช่เลยนะคะ เขารู้สึกแบบนั้น เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขา ถูกคุณกระทำมาโดยตลอด เขารู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อตอนนี้นะคะอาการของเขาก็แย่อยู่นะเขาพยายามที่จะเอ่อ ออกมาจากกองทุกข์จากมรสุมนะคะ พยายามที่จะออกมาจากความรู้สึกนี้ให้ได้ตอนนี้เขายังทำใจไม่ได้และเขาก็เหมือนกับว่าเอ่อ ยังแอบส่องคุณอยู่นะ อยากจะคุยอยากจะโทร โทรไม่ได้ก็ส่องตามเฟซตามไลน์ตาม ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็แอบส่องดูดวงเหมือนเรานี่แหละ <laughs> ก็พอกันนะคะเขาก็ยังอยากจะรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย อยากอยากจะรู้ในส่วนที่เขายังไม่เคยรู้มาก่อนที่คุณไม่เคยบอกให้เขาให้ให้รู้ที่คุณปิดบังเขามาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอยากอยากจะรู้ให้มันกระจ่าง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ตอนนี้การเลิกกันของคุณน่ะมันเป็นการเลิกกันในลักษณะที่ยังคาใจอยู่ ยังไม่ชัดเจน บางเรื่องนะที่เขายังสงสัยอยู่เขาต้องการที่จะได้รู้ เขาก็เลยยังสืบยังอะไรยังอยากจะ ได้ข่าวจากคุณบ้างเผื่อจะมีข้อมูลอะไรให้เขาได้กระจ่างใจมากกว่า ตอนนี้นั่นเองนะคะ เนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้ว่าคุณนั้นหลอกเขาหักหลังเขา หรือทำไม่ดีใส่เขา แต่เขาก็ยังเป็นห่วงคุณเสมอนะคะ เขาก้าวออกมาแล้ว แต่ใจเขาเนี่ยก็ยังเหมือนกับว่ากลับไปวกคิดถึง เรื่องที่เป็นอดีต แต่เป็นเรื่องดีนะ เสียดาย ก่อนหน้านั้นคุณก็เคยทำดีกับเขา แต่ตอนนี้คุณเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เสียดาย เสียดายคุณอยู่ อืม ยังเฝ้า ยังเฝ้าเป็นห่วง อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแหละสำหรับเขา เอ่อ ไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะเคลียร์นะ เขาอยากเคลียร์นะ ชาวพฤษภ แต่คุณนั้นไม่เคลียร์กับเขาหรือเปล่า เขายังรอนะ ยังรอที่จะคุย ยังรอที่จะเคลียร์ อยากที่จะทราบเหตุผลที่มันชัดเจนมากกว่านี้ อะไรก็ตามนะคะ ก็คือเลิกก็เลิกแหละ แต่ขอให้มัน มันกระจ่างใจมากกว่านี้ว่ามันยังคาใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้น ซึ่งตอนนี้เขาก็รู้แล้วแหละว่าเขาต้อง move on เขาต้อง เอ่อ ไปสู่หน้าใหม่ของชีวิตนะคะ ต้องเดินไปละ ต้องมองถึงอนาคตแล้วล่ะ หวังว่าสักวันหนึ่งนะคะ เขาจะทำใจได้มากขึ้นกว่านี้ กว่าตอน ตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะคะ เขาจะพยายามทำใจเรื่องคุณให้ได้มากที่สุดนะคะ พยายามอยู่นิ่งๆ จะไม่ทำอะไร ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าคุณนั้นทำไม่ดีกับเขา เขาก็จะไม่ทำอะไร เขาก็จะฟังเฉยๆ หรือคุยเฉยๆ อะไรอย่างเงี้ย โดยที่ไม่มีอารมณ์โกรธ ไม่มีอารมณ์ที่จะ หาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอแค่รู้ความจริงเท่านั้น แล้วฉันก็จะปล่อยเธอไป ฉันผิดอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ฉันไม่ดีตรงไหนด้วยนะคะ หรือว่าเธอมีใครลับหลังอยู่ ก็ว่ากันไปเนาะ ในความข้องใจของเขานะคะ ก็จบแบบ แบบคาใจอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรอะค่ะ อ่ะ มาดูซิว่าเขาในตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าพยายามที่จะ move on และพยายามที่จะตัดใจจริงๆ และความไว้ใจมันก็ไม่มีให้เหมือนเดิมแล้วนะคะ เออ เนาะ เขาจะปลดปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นอิสระ จะพยายามลืมให้ได้ แต่ทีนี้ในมุมของเขานะคะ เขาไม่ได้โกรธอะไรคุณนะ วันใดวันหนึ่งเขาก็ยังหวังเสมอว่าเราจะได้กลับมาเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้เนาะ จะลืมเรื่องที่มันแย่ๆ เรื่องที่เราเคยถูกทำร้าย แล้วก็ปล่อยให้เป็นแค่เรื่องอดีตไปนะคะ ขอแค่กลับมาเป็นเพื่อนกันก็พอ ลืมเรื่องที่มันแย่ๆกันไป นั่นเอง เออ เนาะ นางเอกจริงๆเลย คนรักเก่าคุณเนี่ย เป็นคนที่จิตใจดีนะ อัธยาศัยดีเข้ากับคนได้ง่ายอะไรอย่างนี้ สำหรับเขา เรื่องที่จะกลับมาคบกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ สำหรับเขาเขาก็เหมือนกับรู้อยู่แก่ใจด้วย ขอถ้ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆก็ เป็นเพื่อนกันก็ได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนั้นมองในแง่บวก มองอะไรที่มันจะทำให้เรา ดีต่อกันได้อะไรอย่างนี้ดีกว่า มองให้มีความสุขมันก็จะมีความสุขนะคะ เอาล่ะนะคะ เขาตัดสินใจเด็ดขาดแล้วว่าเขาจะปล่อยคุณไปจริงๆแล้ว เขาไม่อยากที่จะรีเทิร์นแล้วนะคะ เขาได้หันหลังให้คุณได้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ไปแล้วนะคะ จาก จากลาและโบกมือลาแล้วก็ ไม่ใช่ว่าอยากจะไปนะ แต่มันจำใจต้องไปจริงๆ เพราะว่า หนทางของเรานั้นมันไม่ได้บรรจบกันเลย มันมีแต่ปัญหา มีแต่เรื่อง มีแต่ราวให้แก้ไขไม่จบไม่สิ้นนะคะ มันเจอทางตันแล้วจริงๆ เขาต้องยอมทิ้งความรู้สึกทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่จะ ยอมรับความจริง แล้วก็ปลดปล่อยทุกอย่างให้เป็นอิสระต่อกันนะคะ พอจบ <laughs> ชาวราศีพฤษภอ่ะ ก็ส่องประมาณนี้แหละเนาะ ก็ไม่จะถามอะไร เพราะว่า เขา ไม่กลับมาแล้ว <laughs> ไปแล้วจริงๆ ไปสู่หน้าใหม่ของชีวิตแล้วนะคะ เขาต้องการที่จะไปพบสิ่งใหม่ๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาดูซิว่าเขาอยากจะฝากบอกอะไรคุณบ้าง เอ้ย สั้นเกินไปนะ คือพฤษภเนี่ย อ่ะ ไม่พูดเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คนรักเก่าคุณ ตัดจบ เจ็บแต่จบอะไรอย่างงี้ดีกว่า ไม่พูดเยอะเจ็บคอ <laughs> เอาซะไม่หมอน พูดน้อยตามเลย สำหรับเขานะคะ ก็ เขา ต้องไปแล้วจริงๆนะคะ เขาไปทำหน้าที่ของเขาดีกว่า ไปทำสิ่งที่มันจะมีประโยชน์กับตัวเองดีกว่านะคะ อะไรก็แล้วแต่เขาจะมุ่งหน้าไปอย่างเดียวแล้วนะคะ เขาไม่สนใจอะไรแล้ว ไม่ย้อนมองกลับ มาแล้ว ไม่หันหลัง เดินย้อนกลับมาแล้วนะคะ ชาวราศีพฤษภก็ เขาบอกว่าเขา move on แล้วจริงๆนะคะ และเขาก็จะพยายามที่จะทำใจด้วย ขออยู่กับตัวเอง ขออยู่กับสิ่งที่มันดีกับชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะดีกว่ามาเสียเวลาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็เสียเวลามาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม ให้อภัยนะ ให้อภัยคุณได้ ให้อภัยแต่จะให้โอกาสได้หรือเปล่านี่สินะ เอ่อ มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าเนาะ เพราะว่าตอนนี้ เขายังรู้สึกว่าเขาอยากจะพักก่อน อยากจะพอก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนว่า อนาคตนั้นเราจะ มีโอกาสได้กลับมา return ไหมนะคะ เขาก็เหมือนกับ มีความคิดอยู่ก็ได้นะคะ มีความคิดแต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้เวลานี้ขอให้เป็นเรื่องอนาคตอันไกลกว่านี้ก่อน ค่อยว่ากันอีกทีนึงนั่นเองนะคะ เอาล่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตาม คุณและเขายังมีโอกาสที่จะได้เจอกันอยู่นะคะ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นกัลยาณมิตร หรือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ ที่ยังสามารถที่จะคุยกันได้เนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ กับการส่องคนรักเก่าของคุณก็ต้องชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเอง บางทีอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ หรืออยากที่จะเปิดดวงชะตาของเราจะๆชัดๆเลยก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ อ่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ